สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปแอวเหนือกันเจ้า
อืม
ไปดูเรื่องของผลผลิตอย่างส้มเกลี้ยงนะคะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเป็นผลไม้ประจำถิ่นของจังหวัดลำปางค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะเขามีการยกระดับคุณภาพมาตรฐานการผลิต ให้เป็นส้มแบบ จี เอ พี และที่สำคัญได้มาตรฐานการผลิตปลอดภัยจากสารพิษด้วยนะคะ โดยมีสหกรณ์การเกษตรแม่พริกจำกัดนะคะ ที่เขาไปรับซื้อผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ส่งให้กับตลาด ซึ่งแน่นอนนะคะเมื่อนำเอาการบริหารจัดการแบบสหกรณ์มาใช้ ส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรที่นี่ดีขึ้น ติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้พบกับดิฉันพัฒพิชาเมธากรเจริญค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะดิฉันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดลำปางค่ะพามาเยี่ยมเยือนนะคะที่สหกรณ์การเกษตรแม่พริกจำกัดนะคะที่จังหวัดลำปางนั่นเองที่นี่นะคะเป็นสหกรณ์ที่มองเห็นถึงคุณภาพของผลผลิตสินค้านะคะนั่นก็คือส้มเกลี้ยงหรือว่าถ้าเผื่อชาวภาคกลางเนี่ยนะคะก็จะเรียกกันว่าส้มเช้งนั่นเองค่ะซึ่งผลไม้พื้นถิ่นของที่นี่นะคะเขาต้องการที่จะยกระดับนะคะให้เป็นผลไม้ประจำถิ่นของจังหวัดลำปางก็จะมีการส่งเสริมนะคะให้ปรับปรุงคุณภาพของผลผลิตจนได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี นั่นเองค่ะและก็เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะให้กับผลผลิตและก็เป็นการขยายตลาดอีกด้วยและวันนี้นะคะแน่นอนค่ะเรามีแขกรับเชิญนะคะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของสหกรณ์ของที่นี่นะคะว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะคะแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างไรบ้างนะคะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราทั้งสี่ท่านนะคะเริ่มจากท่านแรกนะคะคุณชัชวาลแก้วมานหรือว่าพี่ชัดนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการของสหกรณ์ค่ะถัดมานะคะคุณเจียมจิตแกมนินนะคะหรือว่าแม่เกียกนะคะสมาชิกสหกรณ์การเกษตรนะคะถัดมานะคะอีกหนึ่งท่านนะคะท่านเป็นประธานนะคะของสหกรณ์นะคะพี่ผัดนะคะหรือว่าคุณชัยวันและอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นสมาชิกสหกรณ์นะคะคุณสุรชัยใจฟูหรือว่าพี่มาศนะคะสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะขออนุญาตเรียนถามทางด้านของแม่เกียกก่อนเลยนะคะในฐานะที่เป็นสมาชิกนะคะแล้วก็ทราบถึงจุดเริ่มต้นว่าเดิมเนี่ยก็มีการปลูกส้มเกลี้ยงมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยนะคะเจอปัญหาอะไรแล้วมาถึงทุกวันนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ค่ะ จ้ะ เจ้า อ่า นี่ก็เป็นเกษตรกรส้มเกี้ยงคนหนึ่งนะเจ้าที่สืบทอดมาจากพ่อแม่นะเจ้า ซึ่งตัวเองก็ได้สืบมาเป็นเวลาประมาณสิบปีเจ้าตั้งแต่ปลูกส้มเกี้ยงมาเนาะต่อจากพ่อแม่มาเจ้า
ค่ะ
ปัญหาที่ เกษตรกรมีคือปัญหาด้านตลาดนะเจ้า ราคาถูกนะเจ้า ก็ทำให้บ่มีรายได้ที่จะมาจุนเจือครอบครัวเท่าใดนะเจ้า
อ๋อ
พอมาเป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรแม่พริกของเราเนาะ ก็ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนในด้านการตลาดนะเจ้า
ค่ะ
ซึ่งครั้งแรกนี่จำได้คือจาก สิบ บาทมันจะเป็นยี่สิบห้า
ค่ะ
บาทนะเจ้า
โอ
สำหรับเกษตรกรเราก็ดีใจเนาะที่
้ ค่ะ
มีรายได้สูงขึ้นนี่นะเจ้า เพื่อมาจุนเจือครอบครัวนะเจ้า แล้วก็ได้รับการสนับสนุนหลายๆอย่าง เข้ารับการอบรมอะหยังเนาะ
อืม
ก็รู้จักมาปฏิบัติ
ค่ะ
เนาะ ปฏิบัติสวนส้มของเราเพื่อที่จะ เอ่อ เพิ่มคุณภาพผลผลิตของเราเจ้า ก็ราคาเราก็ดีขึ้นเนาะ เพราะว่าช่วงสารทจีนน่ะจะเป็นที่
ค่ะ
นิยมเนาะ
อา
นิยมที่เอาไปนำเป็นที่เปิ้นเอาไปทำพิธีทางศาสตร์จีนอีเนาะ
ค่ะคนจีนอ๋อศาสตร์จีนค่ะ
คนจีนนะเจ้า ราคาก็สูงขึ้นนะเจ้า
อา
เจ้า
อ่า ก็จะเห็นแล้วนะคะว่า แต่ก่อนอาจจะปลูกไปก็ไม่ทราบว่า เอ๊ะ จะไปขายใคร ขายที่ไหนยังไงนะคะ
เจ้า
แต่ว่าพอมีสหกรณ์มาแล้วเนี่ย มีการรวมกลุ่มกันแล้ว ก็มีช่องทางทางการตลาดมากขึ้นนะคะ
เจ้า
มาเรียนถามท่านประธานบ้างค่ะ เอ่อ จุดเริ่มต้นของสหกรณ์การเกษตรแม่พริกจำกัดที่นี่เนี่ย เรามีการรวมกลุ่มหรือว่ามีจุดเริ่มต้นยังไงคะท่านประธาน
คือขั้นแรกนั้นสหกรณ์การเกษตรแม่พริกของเรานะครับ มีการรวมกลุ่มกันขึ้นและประชุมหารือกัน แล้วขอตังกรมส่งเสริมสหกรณ์หรือว่าทางราชการ
ค่ะ
ขึ้นมาช่วยประชุมหารือกัน เพื่อตั้งเป็นกลุ่มขึ้นนะครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนนั้นตังสหกรณ์การเกษตรแม่พริกนี้มีกลุ่มเออมีแค่สามตำบลประเดียวได้ขยายเป็นสี่ตำบล
ค่ะ
ขั้นแรกนั้นมีแค่สามกลุ่มนะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็ขยายขึ้นได้ถึงสามสิบกลุ่ม
โอ
ปัจจุบันนี้นะครั้บ
ตอนนี้มี สามสิบ กลุ่มแล้ว
ครับมีสามสิบกลุ่มครับ
โอ้ จะเห็นว่าจำนวนสมาชิกนี่เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
มากเรื่อยๆเลยทีเดียวนะคะ มาพูดถึงทางด้านของพี่ชัดบ้างในฐานะเป็นผู้จัดการนะคะแล้วก็เข้ามาดูแลส่งเสริมให้สมาชิกในสหกรณ์เนี่ยได้ทำในเรื่องของการตลาดมากขึ้น
ครับ
ตรงนี้เนี่ยนะคะ ในส่วนของผู้จัดการเนี่ยเราเข้ามาช่วยส่งเสริมทางด้านการตลาดสำหรับผลิตภัณฑ์ส้มเกลี้ยงยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกนะครับที่เขาจะได้มาตรฐาน จี เอ พี นะครับ ก็เข้ามาช่วยส่งเสริม แล้วก็ช่วยมาดูแลนะครับเนาะให้ความแนะนำแก่สมาชิกเนาะช่วยดูแลส้มเกลี้ยงให้มีคุณภาพขึ้นมาแต่พอถึงตอนที่เราจะขายที่จะได้ราคาเข้าสู่ห้างแมคโครหรือว่าห้างใหญ่ๆนะครับเนาะแล้วก็มันยังไม่ได้มาตรฐานพอที่จะหรือคุณภาพที่จะส่งเข้าไปในห้างแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อา
ติดต่อทางกรมส่งเสริมสหกรณ์และก็สหกรณ์การเกษตรแม่พริกเราก็
ค่ะ ค่ะ
นัดกลุ่มของส้มเกลี้ยงตั้งกลุ่มขึ้นมาของส้มเกลี้ยงแล้วก็
อืม
ให้สมาชิกของสหกรณ์เราเนี่ย
ค่ะ
มีการอบรมนะครับจาก กรมส่งเสริมสหกรณ์และก็
ค่ะ
เจ้าหน้าที่สหกรณ์ด้วยนะครับเนาะให้ให้ให้รับมาตรฐาน จี เอ พี ขึ้นมานะครับให้มีคุณภาพขึ้นมาเพื่อให้สมาชิก
ค่ะ
ของเรานะครับได้มีผลผลิตที่ดีนะครับ
ค่ะ
ที่ดีและก็มีคุณภาพมีความปลอดภัยนะครับเนาะให้ให้สมาชิกเนี่ยแล้วก็ถึงผู้บริโภคด้วยนะครับเนาะ
อืม ค่ะ
อ่าไม่ไม่มี สารเคมีนะครับเนาะปลอดภัยทุก
ค่ะ
อย่างเลยนะครับเนาะ
อา
ครับ
เมื่อผลผลิตได้คุณภาพนะคะ แล้วก็ได้รับรองมาตรฐานจี
ครับ
เอ พีตอนนี้ได้รับรองเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ครับผม
ผู้บริโภคมั่นใจมากขึ้นนะคะ หรือว่า Modern Trade หรือว่าที่รับไปจำหน่าย อย่างเช่น แมคโคร เขาก็มั่นใจในคุณภาพของเรา
ครับผม
ก็นำมาสู่ราคาที่ดีต่อมาด้วยนะคะ
ครับราคาที่ดีครับ
ทีนี้มาพูดถึง อ่า ทางด้านของพี่มาศนะคะ เป็นอีกหนึ่งสมาชิกนะคะ แต่ก่อนเนี่ย เอ่อ เข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยนะคะ รายได้เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็ได้รับประโยชน์จากการเข้ามาเป็นสมาชิกของสหกรณ์ยังไงบ้างคะ
แต่ก่อนรายได้อะ แย่มากอยู่ที่ประมาณสิบบาทส้มเกี้ยงของ บ้านเรานะ
โลละ สิบ บาท
สิบบาท
ค่ะ โอ้
พอมาเป็นสมาชิกของสหกรณ์
ค่ะ
ยี่สิบห้าบาทเลยนะครับ
โอ้ เกินเท่านึงนะคะ
<coughs> เกินเท่า
ค่ะ เรานอกจากนี้แล้วเรายังได้รับประโยชน์ในด้านอื่นๆจากการที่เข้ามาเป็นสมาชิกของสหกรณ์ยังไงบ้างคะพี่
แล้วก็มีทุนมันมันมีราคากันนะแล้วก็ไปวิ่งไปเป็นสมาชิกของสหกรณ์เกษตรไป
ค่ะ
จำกัดอ่ะ
อา
แล้วก็ไปกู้เงินทุนมา
อ๋อ
มาใช้ปุ๋ยพวกนี้ครับส้มเกี้ยงเราต้องดูแลด้วยปุ๋ยด้วยครับ
ค่ะ อืม อ๋อ
ผลมันจะได้
ตรงตามสเปคที่ต้องการของตลาด
ครับ ครับ
อา
ของตลาดเลยครับ
ดังนั้นก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องการการมีเงินทุน
ครับ
แล้ว เอ่อ เมื่อต้องมากู้ เอ่อ เรื่องของดอกเบี้ยหรืออะไรมันแตกต่างกับข้างนอกเยอะไหมคะ
แตกต่างเยอะครับ
อา
ดีมากเลยครับที่ว่ามีสหกรณ์เกิดขึ้นมาใน
อ๋อ
หมู่บ้านเนี่ย
อืม ก็ทำให้สมาชิกของสหกรณ์เนี่ยสามารถจะมีทุนรอนที่จะมา เอ่อ สร้างผลผลิตดีๆต่อไป แล้วก็ได้เงินกลับมา
ครับ
แล้วก็มาชำระ
ครับครับ
คืนกับสหกรณ์นั่นเองนะคะ
ครับ
สุดท้ายค่ะ ให้พี่ชัดนะคะ ฝากถึงนี่เลยค่ะ ผลผลิตดีๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ส้มเกลี้ยงนะคะที่ได้รับเอ่อ
โฆษณาไปเลย
มาตรฐาน
ประชาสัมพันธ์
จี เอ พี เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มีเป็นแบบ แพคเกจจิ้ง พร้อมดื่มด้วย
ครับพร้อมดื่มด้วย
นะคะ เชิญค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับ ก็มี ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็อยากจะโฆษณาถึงประชาชนทั้งประเทศเลยก็แล้วกันนะครับ ให้ช่วยกันสนับสนุน นะครับ ให้ประชาชนหรือสมาชิก หรือเกษตรกรทุกที่นะครับเนาะช่วยกันลองชิมดูรสชาติของส้มเกลี้ยงที่อร่อยนะครับ และก็ส้มคั้นของส้มเกลี้ยงที่อร่อยนะครับ รสชาติดีนะครับ
จากความร่วมไม้ร่วมมือนะคะของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะ รวมไปถึงสหกรณ์การเกษตรแม่พริกจำกัดนะคะ ในพื้นที่นะคะที่อยู่ในจังหวัดลำปางนะคะ ก็จะได้เห็นนะคะผลผลิตดีๆนะคะ รวมถึงความร่วมไม้ร่วมมือของสมาชิกเองประธานเองนะคะ แล้วก็ทางด้านของผู้จัดการรวมถึงทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ร่วมแรงร่วมใจที่จะพัฒนานะคะ ผลผลิตที่อยู่ในท้องถิ่นของท่านนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มรายได้นะคะ ให้กับกลุ่มของท่านได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะ ก็เป็นสินค้าที่ได้คุณภาพ แล้วก็ได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี ด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ ในวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แขกรับเชิญของเราทั้งสี่ท่านมากๆเลยนะคะ ทำให้เราได้มารู้จักนะคะ อีกหนึ่งสหกรณ์การเกษตรที่น่าสนใจมากๆเลย ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แต่ช่วงนี้นะคะ เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ เราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันก็มันมีสมาชิกของกลุ่ม มีทางของพัฒนาชุมชนก็มา ตอนนี้ก็ ร่วมกันประมาณสามสิบครัวเรือนแล้วครับผม คือเป็นของหมู่บ้านหมู่สี่ในนามของผู้ใหญ่ กิตติศักดิ์เขาก็ ส่งไปดูงานที่อื่นบ้างที่นั่งเราก็ไปดูงานจากที่อื่นเราก็มาประยุกต์ใช้กับพื้นที่ของตัวเอง
ค่ะ
มันเลยก็ครับผมก็เป็นกลุ่ม ใช้ได้ครับผม
ค่ะ แล้วหลัก หลัก
ก็ส่วนมากก็ใช้ ยึดหลักของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมประหยัดต้นทุนไว้ก่อนอันดับแรกแล้วก็ ทำพื้นที่ให้มีค่าขึ้นมาให้หมด